ดี เปิดก่อนได้โปรด ตายหนึ่ง ดาว ตายหนึ่ง เราแก้แค้นให้เพื่อน เออ ตายสอง ตายสาม กลับมาอีกครั้งกับ skin ที่สาวๆหลายๆคนรอคอยนะครับ Florentino skin อุลตร้าแมนเซเว่น บอกเลยว่าสาวๆขอกันมาค่อนข้างเยอะบอกว่าพี่บาสขาขอ skin อุลตร้าแมนหน่อยได้ไหมคะ หนูพร้อมกรี๊ดวันนี้ผมเลยมาจัดให้เลยนะครับ <coughs> ช่วงนี้เล่นฟอร์เรนใน stream บ่อยด้วยก็จะมีคลิปฟอร์เรนลงให้ดูบ่อยๆนะครับแต่ดูจาก draft ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็น่าจะเจอกับเรียวมะ นะครับตามสูตร solo rank ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน ห้า นาทีและอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวนี้คนที่ดูผมแบบว่าเป็นคนที่เข้ามาดู stream ใหม่ๆก็จะจะเล่นฟอร์เรน แบบเป็นผู้เล่นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับอยากจะลองฝึกดูนะครับ ดูจาก draft ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราเจอเราชนกับตัวกายภาพเราขึ้นรองเท้าเกาะมาก่อนก็ได้นะครับ late game ค่อยสลับหรือไม่สลับก็ก็อยู่ที่รูปเกมอีกทีนะครับว่าว่าเราควร สลับหรือเปล่านะครับแต่ผมว่ามองว่าต้นเกมอะรองเท้าเกาะเราจะยืนเลนได้ได้ดีกว่าการที่เราหยิบเป็นรองเท้ากันสีสี นะครับ นี่ดูทรงมีความรู้ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยเนี่ยครับใครที่เข้ามาดูผมก็จะได้ความรู้สาระแบบนี้เสมอนะครับ ช่องผมเป็นช่องที่มีสาระความรู้อยู่แล้ว <coughs> ยีเคทีมผมได้ first blood ด้วย ดูทรงแล้วผมว่าคนนี้มีฝีมือปกติเนี่ยจะเจอแต่เอลสุยืนซูมไง แต่คนที่เล่นเอลสุแล้ว first blood ได้เนี่ยผมว่าไม่ธรรมดา ฮะ หูเกือบซวยแล้ว ดอกว่าวได้ไงวะ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆแต่ผมดูจากทรงแล้วคนนี้เรียวม้ามันเชิงดีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรีบครับผม ตอนนี้ได้รองเท้าเกาะมาแล้วนะครับ หูยข้างล่างโคตรนัว คือถ้าข้างล่างมันยืนสบายอ่ะผมก็ไม่จำเป็นต้องลงไป gank ล่างก็ได้ผมยืนชนเรียวมะกดเลนเรียวมะยาวๆนะครับ รอลัดแบบคมๆลัดแบบคมๆแต่ลัดไม่ทันซวยแล้ว มันมีเพื่อนมาเปล่าวะผมว่าป่าถูกว่าแล้วป่ามันมาชัวร์เพราะว่า สังเกตตอนแรกๆอ่ะเขาไม่กล้าไม่กล้าชน wave กว่าเรานะครับพอมันมีเพื่อนมามันเลยกล้าเล่นไง อันนี้คือ เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับเวลาฝั่งตรงข้ามมันกล้าเล่นนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วผมสี่พอดี เปิดก่อนได้ปูด ตายหนึ่ง ตายสองว้าว ได้ทั้งคนได้ทั้งบัฟนะครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม เหมือนจะมีดวงด้วยนะครับเมื่อกี้แบบว่าเดินมาแล้วสี่พอดีไง โคตรมีดวง แต่จริงๆก็ไม่ใช่ดวงครับมันก็อยู่ที่ฝีมืออยู่แล้ว คนมันโหดอะครับ ใครกดไลค์ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ได้แฟนหน้าตาดีนะครับรีบกดเลย ตอนนี้หลายคนก็บอกว่าผมสมหวังแล้วครับพี่บาสผมกดไลค์กดติดตามเฮ้ย เด็กมันห้าววะเด็กมันห้าวต้องจัดสักหน่อยดิ อืมนายจะเล่นเราแบบพีเผลอเพื่อนโทษทีว่ะ จริงๆอ่ะเราจะเล่นเป็นใกล้สุดหรือว่าเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุดก็ได้นะครับแต่ว่า ผมว่าต้นเกมอ่ะเราปรับเป็นช่องแรกดีกว่าเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุดนะครับมันจะเวลาเล่นใน teamfight เนี่ยมันจะไปรำไอตัวเลือดน้อยสุดนะครับ โอกาสฆ่าได้มันเยอะกว่าการที่เราเล่นเป็นใกล้สุดนะครับอันนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจ ก็อยู่ที่ความถนัดแต่ละคนนะครับฟอร์เรนมันสามารถ ปรับได้ตามความต้องการของเราเลยว่าเราจะจะเล่นแบบไหนนะครับประมาณนั้นเลย วันนี้กูมาแบบมีความรู้ว่ะ แล้วแต่มึงอ่ะมึงอยากเล่นอะไรก็เรื่องของมึงอ่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะสอนการอ่านเกมคร่าวๆ แบบดูจากเชิงเรียวม้าคนนี้เนี่ยจากประสบการณ์การเล่น อาร์ วี มา ยี่สิบ กว่าปีลองมันชนลองมัน skill ก่อน skill หนึ่งโอเค skill หนึ่งมาละ เข้าเลยอย่าไปกลัว หัวไป คือเรียวม้าถ้ามันไม่มี skill หนึ่ง ไม่มี flicker ยังไงมันก็หนีเราไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ปาดอกว่าว ulti ไม่ว่าวยังไงก็สู้เขาได้นะครับถ้าเราลำแบบเต็ม combo เต็มสูบ ยังไงก็ไม่เหลือ แต่ตอนเนี้ยคือถ้าคนที่เขาเล่นเป็นอ่ะมันรู้ว่ามันโดนแบบเนี้ย มันก็เขาก็จะจำแล้วว่า fight ต่อไปเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ไม่มาเคลียร์ creep อะไรแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าคนเล่นเป็นนะ ถ้าคนเล่นไม่เป็นมันก็จะโดนแบบโดนซ้ำซากอะประมาณนั้นนะ <laughs> มึงรู้ว่ามึงโดนตรงนี้มันก็ยังจะเดินมาอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องรู้จากวิธีการแก้นะครับ อ่านเกมฝั่งตรงข้าม เห็นนะ อันนี้เขาก็น่าจะไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับโหแต่ว่าเพื่อนเอาแล้วว่ะ เออล่อใส่สุดเว้อ โหมันตีสู้ซานิด สับหัวคมคมดาบบูคิว เขาน่าจะไม่รู้นะว่าเราอยู่ตรงนี้ เห็นนะดูจาก step แล้ว เห็นนะ เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มรู้แล้วมันเริ่มรู้แล้วเขาก็เลยไม่ไม่กล้าชนนะครับ แล้วเรารอเปิดแบบทีเผลอ เออ เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือนั่นแหละครับ ให้เพื่อนๆคิดเอาแล้วกันนะ วาร์ปลงล่างเลย พระเอกมาแล้ว หวัดดีจ้าแม่สาวน้อยหัวแตก ฟิกดอกเข้าหัวคมคม เฮ้ย เออโอ้โหถ้าผมกดซื้อดาบฟ้าแล้วกดทันนะ น่าจะไม่ตุยนะครับ เฮ้ยกูปาดอกว่าวได้ไงวะเนี่ยจังหวะง่ายๆแม่งชอบพลาด แต่ไม่เป็นไรนะครับ ได้มาสองตัวแต่ไม่คุ้มเลยว่ะเสียคิวแล้วก็เสียป้อมบนนะครับ ไม่เป็นไรครับคนเราผิดพลาดกันได้ คือถ้าเล่นโซโล่อะ ถ้าเพื่อนมันไม่มาเอาคลิปในเลนอะเราก็ก็เทคก็แท็กไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องเกิดไงถ้าเราเกิดมันสามารถแบกทีมได้นะครับ เพราะตอนนี้เรียวมามันทำเลนยาวเลยวะ โอ้โหแม่งโคตรผิว ตอนนี้เขาไม่กล้าสู้กันเลยนะครับเรียวมะ แต่ว่าเขาเล่นแบบนี้ถูกนะแบบว่าเน้นเอาป้อมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมจะทิ้งเลนให้เขาบ่อยไม่ได้วะ โอกาสแพ้ก็มีนะครับตอนนี้สกอร์สิบเก้าต่อสิบสามนะครับสกอร์ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ วัดที่ late game เหมือนเดิม เราจะ score kill ตัดสินไม่ได้นะครับ score kill เยอะกว่าไม่ไม่ได้การันตีว่าจะชนะนะ โอ้ยแม่งเริ่มผิวว่ะเดี๋ยวมาคนนี้มันเริ่มผิวว่ะฟอสเคปมาสู้เลยมาดิ หนีได้หนีไปเจอฟอสเคปกูปาดอกเข้าหัว หัวแตก ขาป้อมอีปอด แต่ถ้าของไม่นำยิงก็ไม่ควรเข้ามาเล่นในป้อมนะเพราะว่าป้อมแผ่นนี้มันยิงแรงมากนะครับ โดน damage จากฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้แรงเท่าโดนป้อมยิงนะ ป้อมยิงทีเป็นหมื่น ไอ้เหี้ย ปรับลงหน่อยก็ได้นะครับ จี เอ็ม ulti เข้าหัว สามหนึ่งไม่ถือว่าลุม เฮ้ยโอ้โหมันรอดได้ไงวะ สวยแล้วไม่ตายสักตัว โอ้โหแล้วเขากดล้างไปแล้วด้วยนะครับ เสียดายว่ะเฮ้ยเหลือนิดเดียวมันวิ่งไปได้ไงวะ เพื่อนโดนนะครับต้องไปรับเพื่อนก่อนตอนนี้โอ้ โอ้ อืมห้าวไหลตายซะ เออโอ้โหยืนซูมแบบคมคม คืออย่างน้อยอ่ะถ้ามันเดินมาช่วยผมยิงสักนัดหนึ่งอ่ะผมยังรู้สึกดีกว่าที่แบบเลื่อนจอมาแล้วเห็นมันยืนซูมนะ <gasps> โอ้ object สำคัญนะครับ ประมาทไม่ได้ Dark Slayer สำคัญสุดแล้วอ่ะ มันจะมี Vanguard มาช่วยดันป้อมนะครับ เราจะได้เปรียบตอนเราขึ้นบ้านมันจะเอามันจะเอาป้อมฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมจะไม่เปิดนะ ต้องโฟกัสที่เทลนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเทล late game มันยิงแรงไง ของแท้งล้วนนะครับแต่ถ้าเราจะมีแค่ดาบฟ้านะที่เป็น item damage แต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ โหแกงกูเอาสุด โอ้โหเลือดน้อยก็ถอยก่อนก็ได้เพื่อนโอ้โหเลือดน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ รอรอเทลนะครับโฟกัสที่เทลเป็นหลักอุ้ยเทล flicker เร็ววะ เทลหัวแตก เมื่อกี้ผมเห็นเทลมัน flick ไงผมก็เลย ใช้ ulti เข้าเลยนะครับเมื่อกี้เขาก็หนีเราไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะเล่นสุดไม่ได้นะเมื่อกี้ว่าเรา ulti ไม่โดนนะครับเพื่อผมทำ ulti เพื่อเป็นการย่นระยะนะครับให้เข้าถึงตัวเทลเฉยๆนะครับ เริ่มมาวะ ได้คิวก็จริงนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ป้อมเลยวะ ตอนแรกเหมือนจะไม่ตึงนะแต่ว่าพอรวมไฟเริ่มตึงแล้วตอนนี้ ซูมให้โดนสักทีดิเพื่อนให้กูสบายใจหน่อยดิโอ้โหดุ้งเฮือกดุ้งเฮือก กูยังไม่เห็นมันซูมโดนใครเลยวะ มัน first blood ได้ไงวะ มันฟลุกเปล่าวะ เออ ไม่รู้ว่าโดน creep หรือว่าโดนคนนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้เกมอยู่ที่ สิบสาม นาทีจะ สิบสี่ นาทีแล้วนะครับสกอร์รวมที่ ยี่สิบหกต่อสิบแปด นะครับเรา kill ไปแล้ว สิบเอ็ด ตัวตาย สอง assist ไปศูนย์นะครับ จะเปลี่ยนรองเท้าก็ได้นะแต่ผมไม่เปลี่ยนดีกว่า เน้น ulti เปิดนะครับยังไงก็ได้เปิด ulti ก่อนเสมอนะครับเพราะฝั่งตรงข้ามซีซีมันเยอะไง ห้ามโดนขัดเด็ดขาด ถ้าใน fight ไม่มี ulti เราห้ามเข้า มือใหม่อันนี้ต้องฟังนะครับ ulti ไม่โดนหรือว่า ulti ไม่มีห้ามเข้า ulti ว่าวก็ควรถอยนะครับ ถ้าเราจะเปิดนะ แต่วันนี้ผมไม่รู้เน็ตเป็นอะไรเหมือนกันนะปกติมันจะเขียวนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่เหลืองก็แดงนะครับ แต่ว่ายังไม่แดงนะนั่นไงแดงละพูดปุ๊บแดงปั๊บไอสัตว์ สั่งได้ตามคำขอแต่ว่าต้องไปการบนก่อนนะครับตอนนี้คลิปชนนะครับ โอ้โห สวยแล้วว่ะ เอลสูยังไง ยังดีที่เอลสูมันยืนยิงให้ มันยิงได้สองนัดอะเทลซอย damage เป็นแสนละ โฟกัสเทลนะครับ โอ้โห ตายหนึ่ง เดี๋ยวเราแก้แค้นให้เพื่อน เฮ้ย ตายสอง ตายสาม ยิงธรรมดา <laughs> ผมว่าแล้วไม่ต้องมีคนคิดแบบผมเว้ย เอลสูสองสามเก้า คือมันน่าจะมันน่าจะไม่มันน่าจะไม่ยิงเลยตอนก่อนหน้านั้นอ่ะมันน่าจะยืนซูมรัวๆเราตุยพ่อนายหลายรอบแล้วนะ <laughs> มันโซโล่ไงอีกคนนึงจะไปดึงอีกคนนึงแม่งยืนซูม มันก็เลยไปด้วยกันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้สักคิวเลย เอลสูเดินโดนเปิดแล้วว่า แต่ไม่เป็นไรครับเกมนี้ผมแบกชิวๆแหละ ตังพอสับเคียวป่าวะตอนนี้ตังน่าจะพอสับเคียวนะครับขอเซตเคียวไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เพื่อนเอา Dark Slayer อยู่นะครับ ต้องต้องรีบมาช่วยตีนะ โอเค โอ้โหเพื่อนตี Dark มึงยืนซูมเฮีย main เอลสูตัวจริงต้องเล่นแบบนี้นะครับ มีเอลสูอย่างนี้กูสบายใจเลยว่ะ ต้องถึงเทลนะครับตอนนี้ เราจะเปิดมั่วซั่วไม่ได้ ถ้าถ้าจะ fight อ่ะเนี่ยผมต้องมี flicker มี flicker พร้อม ulti ยังไงก็ต้องได้เทลนะครับ ถ้าเทลมันได้ฟรีแค่ fight เดียวอ่ะมันก็เกมมันก็พลิกได้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้ creep ล่างเขาก็เขาก็จะชนแล้วนะครับ แต่เรามีก๊อตไง เอาดิเพื่อนอุ้ยดึงสวย เฮ้ยเฟ flicker ไปแล้ว เฮ้ย คาบ่อคาบ่อมาดิครับเฮ้ย ยังมีเคียวผมยังมีเคียวเออ โหโคตร slow เออโอ้โหพระเอกตายตอนท้ายอีกแล้วอะไรวะ โอ้โหพระเอกชอบตายตอนจบว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเกมนี้เราสุดๆแล้ว skin อุลตร้าแมนอ่ะผมว่าถ้ามันเล่นเข้ามือมันเล่นสนุกนะผมว่ามันเท่อะตัวมันเท่ โห damage แสนสี่นะครับผมสิบหก kill เอลสู damage มันแสนนะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้โฟกัสเอลสูนะครับคือเข้ามาโฟกัสเขาทีนึงก็เขาเห็นเขาซูมอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเขามีส่วนร่วมในทีมค่อนข้างเยอะนะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะซูมไม่ค่อยโดน ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นฟลอเรนติโนในตำแหน่งของ offlane นะครับชนเลนกับเรียวมะนะครับหวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้นะครับคนที่เป็นมือใหม่ นะครับก็ลองดูวิธีการเล่นผมไว้แล้วกันนะครับการออกของอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าใครอยากให้ผมทำแนวไหนก็ลองคอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยคนดูทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน